มาต่อกัน อี พี สาม นะคะ อี พี สอง ก็จะเป็นวิธีการเดินเส้นเย็บเส้นตรงใช่ไหมคะ แล้วก็เริ่มต้นฝึกใช้จักรในตอนแรก อี พี สอง นะ ใครที่เพิ่งมาเจอคลิปนี้ที่เป็น อี พี สาม ค่ะ ก็ไปฝึก อี พี สอง ก่อน เพราะว่า อี พี สอง จะเป็นการฝึกเดินเส้นเย็บตรง เดินเส้นตรงก่อนเนาะ อันนี้เป็น อี พี สาม ที่อันนะคะ จะแนะนำวิธีการเย็บแบบเส้นโค้ง วิธีการเย็บแบบพวกโค้งอะค่ะ เราจะใช้เย็บจริงๆก็ต่อเมื่อเอ่อเราแบบเย็บพวกวงแขน เย็บพวกคออะไรแบบนี้นะคะ มันจะต้องใช้แบบเส้นโค้ง เวลาที่เราเย็บอะมันก็จะต้องใช้ทั้งเส้นโค้งแล้วก็เส้นตรงนะคะ เริ่มแรกก็ฝึกฝึกเส้นเส้นโค้งแบบนี้ไปด้วย เพราะว่าเดี๋ยวเราค่ะจะต้องใช้วิธีการเทคนิคในการเอ่อเย็บเส้นโค้งคือจะต้องยกตีนผีบ่อยๆนะคะ เพื่อขยับผ้าเพื่อเข้ามุมค่ะ เราจะได้โค้งได้ ก่อนอื่นค่ะก็คือจะต้องวาดเส้นก่อนนะคะ ผ้าที่เราจะใช้อะค่ะก็คือจะเป็นผ้าที่ไม่หนาไม่บางแล้วก็ไม่ใช่ผ้ายืดนะคะ เป็นผ้าที่แบบกำลังดีค่ะ มันจะเย็บเย็บไม่ยากนะคะ ก่อนอื่นก็วาดเส้นกันก่อน อันก็จะวาดแบบเส้นโค้งแบบนี้นะคะ เส้นโค้งแบบนี้เลย อ่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จากนั้นเหมือนเดิมในการที่เราจะเดินเส้นเย็บเราก็จะต้องเอาผ้านะคะเข้าไปค่ะในในจักรนะคะ ก็เหมือนเดิมต้องยกตีนผีนะคะขึ้นก่อนเพื่อที่จะเอาผ้าเนี่ยเข้าไปเนาะ อ่า แบบนี้เริ่มต้นจากมุมนี้ก่อนนะคะ พอเอาผ้าเข้าไปแล้วค่ะ ก็เอาตีนผีลงนะคะ แล้วก็จากนั้นค่ะให้ปักเข็มลงไปนะคะ การปักเข็มลงไปก็คือหมุนฝั่งด้านขวานะคะ ฝั่งนี้ ตรงนี้นะคะ ฝั่งนี้ใครที่เพิ่งจะมาคลิปสามเนี่ยอาจจะไม่รู้นะคะ นี่นะคะ หมุนตรงนี้นะ หมุนเพื่อให้ปักเข็มลงก่อน นี่ค่ะ พอเราปักเข็มลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในการเย็บพวกเส้นโค้งเนี่ย เราจะต้องใช้เข่าอะบ่อยมากๆเลย เพราะว่าเราจะต้องคอยยก ยกตีนผีขึ้นนะคะ เวลาที่มาถึงจุดโค้งอะไรพวกนี้นะ ก็เริ่มต้นค่ะ เย็บนะคะ เดินเส้นแบบนี้เลย แล้วพอมาถึงจุดโค้งค่ะ ก็หมุนผ้าแบบนี้ เราจะหมุนผ้าได้ก็ต่อเมื่อเราต้องยกนะคะ ยกตีนผีขึ้น ยก ยกเข่านะคะ ทุกคน ยกเข่านะ นี่ค่ะ ใน อี พี สอง อ่ะ อันก็สอนเกี่ยวกับการเย็บเส้นตรงเนาะ มันจะมีการยกเข่าในบางช่วง แต่ถ้าเกิดว่าเย็บแบบเส้นโค้งแบบนี้ค่ะ เราก็จะต้องเอ่อยกตีนผีบ่อยๆนะคะ ยกตีนผีก็คือยกเข่านะคะ ยกตรงนี้ อืม ยกตรงนี้ ค่ะ แล้วก็วิธีการค่ะ เราจะคอยหมุนผ้าแบบนี้นะคะ ทุกครั้งที่มาถึงจุดโค้งค่ะ เราก็จะต้องหมุนผ้าโดยการที่ยกตีนผีขึ้นก่อนอ่ะ เดินเส้นไปเลยแบบนี้นะคะ กะจังหวะค่อยๆค่ะ เบาๆ ถ้าเกิดว่าเส้นเตลิดไม่เป็นไรนะคะ ตอนแรกก็ไม่เป็นไร อ่า ถ้าเกิดว่าเข็มนะคะ มันปักขึ้นอยู่ให้ปักลงทุกครั้งนะคะ จังหวะที่เราหยุดนะ แล้วก็ ยกตีนผีค่ะ แล้วก็หมุนผ้าแบบนี้ค่ะ แล้วก็เย็บเลย อ่า พอมาถึงจุดโค้งค่ะ หมุนผ้านะคะ แบบนี้ เราจะหมุนผ้าได้ก็ต่อเมื่อเราต้องยกนะคะ เนี่ยเห็นป่ะ อันหมุนผ้าไม่ได้เห็นไหมคะ หมุนผ้าไม่ได้เลย ถ้าหมุนผ้าไม่ได้เราก็จะโค้งไม่ได้ ฉะนั้นก็ต้องยกค่ะ นี่นะ นี่เลย นี่ค่ะ อันก็จะทำไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ นี่ อย่างอันอันชำนาญแล้วอันก็แบบนี้เลย พอมาโค้งปุ๊บก็ยกค่ะ ยกแล้วก็หมุน ยกค่ะ แล้วก็หมุน อ่ะ ยก หมุนนะคะ เดินเส้นมา ยกค่ะ หมุน เดินเส้นมานะคะ มาเรื่อยๆ พอมาถึงจุดโค้งค่ะ ยกค่ะ หมุน เดินเส้นมา ยกนะคะ หมุนค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็หมุน มาถึงจุดโค้ง เราแบบไม่สามารถบิดผ้าได้แล้ว ยกนะคะ หมุน อ่า แบบนี้ค่ะ อ่า จุดโค้ง ยกค่ะ หมุน วิธีการมือทั้งสองข้างค่ะ เราจะช่วยกันแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเดินเส้นตรงอ่ะ มือเราจะอยู่ด้านหน้าใช่ไหมคะ มือจะอยู่ด้านหน้าแบบนี้ เพราะว่าประคองผ้าให้มันแบบเดินตรงไป แต่ถ้าเกิดว่าเราค่ะจะต้องเย็บแบบพวกเส้นโค้ง เราจะต้องเอามือนะคะ จับทั้งสองฝั่งแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะหมุนผ้า เนี่ยค่ะ แบบนี้ นี่ค่ะ หมุน นี่เลย เห็นปะ พอมาถึงจุดโค้งหมุนค่ะ หมุนได้ก็ต้องยก จะหมุนผ้าได้ก็ต้องยกตีนผีนะคะ นี่ นี่ค่ะ ยกตีนผีขึ้น แล้วก็หมุนผ้า แต่ทุกครั้งนะคะ ที่ยกตีนผีขึ้น เข็มจะต้องปักลงทุกครั้งนะ ไม่งั้นมันจะเคลื่อน เนี่ยค่ะ อ่า นี่ค่ะ แล้วเวลาที่ถ้าเกิดว่าเราจะต้องเย็บเส้นคู่นะคะ อันนี้ก็จะใช้ในกรณีที่เย็บเส้นคู่เหมือนกัน เนี่ยค่ะ เห็นไหม เนี่ย พอมาถึงปุ๊บก็หมุนผ้า เดินเส้น หมุนผ้า หยุดหมุนผ้า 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 หยุดแล้วก็หมุนผ้า แรกๆอ่ะเพื่อนๆจะจะยังทำไม่ได้แบบอันนะคะ แบบ ไม่ไม่ต้องท้อใจนะ ค่อยๆทำไปค่ะ ค่อยๆฝึกไป อันก็ไม่ได้เก่งในตอนแรกเหมือนกัน อันก็ใช้เวลาฝึกค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ จนกว่าจะมาถึงจุดที่เราแบบเราเก่งเราเป็นแล้วเนี่ย เราต้องใช้แบบเวลาเยอะมากๆเลย นี่เดี๋ยวมาเปรียบเทียบกับอันนะคะ มือใหม่ก็จะมีเส้นตะเลิดเส้นอะไรแบบนี้ก็ช่างมันค่ะ ช่างมันเป็นเหมือนกันทุกคนแหละ นักเรียนที่มาเรียนกับอันกว่าเขาจะเก่งเขาก็ก็ต้องผ่านจุดนี้มาเหมือนกันนี่นะคะ หมุนผ้าก็ต้องยกค่ะ หยุดหมุน นี่นะคะ อ่า หยุดนะคะ แล้วก็ยกหมุน อ่า หยุดนะคะ ยกหมุน หยุดนะคะ ยกแล้วก็หมุน หยุดยกแล้วก็หมุน เนี่ยค่ะ แบบนี้ ทุกๆครั้งนะคะ เวลาที่เราเดินเส้นเย็บอะ ถ้าหากว่าเข็มอะค่ะ มันขึ้นอยู่นะ ก็ให้เอาเข็มปักลงก่อนทุกครั้ง นี่ค่ะ ก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะคะ ก็ฝึกไปเรื่อยๆค่ะ ฝึกไปเรื่อยๆ โอเคนะคะ สำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามเนาะ ที่อันนะคะ แนะนำวิธีการแบบเย็บเส้นโค้งนะคะ คือคลิปอะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็น อี พี สาม ที่เย็บเส้นโค้ง ใครที่ยังไม่ได้ดู อี พี หนึ่งนะคะ ก็ไปดู อี พี หนึ่งก่อน เพราะ อี พี หนึ่ง เป็นการ เอ่อ เป็นการดูจักรก่อนในตอนแรก เป็นการแบบแนะนำให้รู้จักกับจักรก่อนเนาะ แล้วก็ อี พี สอง ก็คือจะเป็นการแบบเริ่มต้นฝึก อันก็จะสอนฝึกเดินเส้นตรงมาก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาเย็บเส้นโค้งอ่ะ ไปดู อี พี สอง ก่อน ไปทำ อี พี สอง ให้มันคล่องก่อนนะคะ ในการเดินเส้นตรงอะค่ะ แล้วค่อย อี พี สาม ก็คือมาขั้นแบบ advance ขึ้นหน่อย ก็คือจะเป็น เอ่อ การเย็บเส้นโค้ง ในการเย็บเส้นโค้งก็มีเท่านี้นะคะ เพื่อนๆก็ลองเอาเทคนิคที่อันสอนนะไปปรับใช้เนาะ อันเชื่อว่าถ้าเกิดว่า คืออันอะรับรองได้เลยนะ ถ้าเกิดฝึกตามที่อันบอกอะเป็นแน่นอนค่ะ ภายในหนึ่งชั่วโมงอะคุณเย็บผ้าได้เลย อันนี้จากประสบการณ์นะคะ จากที่สอนนักเรียนมาเนี่ยทุกคนทำได้นะคะ นักเรียนที่มาเรียนกับอันทำได้ เพื่อนๆที่ฝึกอยู่ที่บ้านก็ฝึกเองก็ทำตามที่อันบอกค่ะ ทำได้แน่นอนนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้เท่านี้แหละ ถ้าเกิดใครมีคำถามหรือว่าอยากจะรู้อะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็สอบถามอันเนาะ ใต้คลิปนี้ละกัน เดี๋ยวอันจะมาตอบให้นะคะ สำหรับคลิปนี้เท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ